ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ 23% จาก 100% เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด Subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า 30% เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีอีกรอบกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็มาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมครับก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงอีเวนต์ต่างๆทุกคนหรือว่าแคมเปญของอีเวนต์ต่างๆที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่หลังการอัปเดตเมื่อวานนะครับมีการแจกฟรีรวมทั้งหมดนะทุกคนย้ำว่ารวมทั้งหมดนะครับมีการแจกฟรีถึง200ทองเลยด้วยกันนะทุกคนก็มีแคมเปญไหนกันบ้างหรือว่ามีอีเวนต์ไหนกันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมด้วยกันนะครับก็เรามาทำการรับชมกันเลยแล้วกันนะทุกคน เริ่มที่อย่างแรกนะครับสิ่งที่เราต้องเจอทุกวันคือในส่วนของ Login Bonus นะครับวันนี้ก็มีการแจกฟรีทั้งหมดก็คือ Login ครบ 7 วันนะครับรับไป 60,000 GP แล้วก็ 50 eFootball Coin หรือว่า 50 ทองนะทุกคนอันนี้ก็มีการแจกฟรี 50 ทองแล้วนะทุกคนแล้วก็ต่อมาเป็นในส่วนของ Special Login Bonus นะครับรอบนี้ทุกคนเป็นการแจกฟรีสูงสุดถึง 140,000 GP เลยด้วยกันนะทุกคน ก็ล็อกอินทุกวันรับไปทุกวันทันทีนะครับสำหรับการแจกฟรีในส่วนของ GP นะทุกคน และต่อมาเรามาไล่เรียงในส่วนของอีเวนต์กันบ้างคนก็สำหรับอีเวนต์นะครับเพิ่มเข้ามาเมื่อวานก็คือมีทั้งหมด 3-4 อีเวนต์เลยด้วยกันผมก็คือ 3 อีเวนต์และก็ 1 แคมเปญนั่นเองนะครับก็มีอีเวนต์ไหนกันบ้างมาทำการไล่เรียงให้ทุกคนรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ เริ่มที่อีเวนต์แรกทุกคนเป็นอีเวนต์ของทัวร์อีเวนต์ของอังกฤษลีกทุกคนหรือว่าพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นรูปภาพของปืนใหญ่อาร์เซนอลคนนำทัพโดยเลนโดทรอสซานั่นคนกรานิชาก้านะครับซินเซนโกและก็ เอ็นเคเทียนั่นคนอันนี้คือเป็นภาพของอาร์เซนอลนะครับสำหรับอีเวนต์นี้ทุกคนของรางวัลแจกฟรีก็คือเป็นไอเทม Change Deal ทุกคนหรือว่าการเปิดแพ็คฟรี1ครั้งนะครับเป็นการเปิดแพ็คฟรีแพ็คของ Player of the Week ทุกคนก็มีใครเล่นกันแล้วบ้างหรือเปิดฟรีได้ใครกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับมีใครได้พีโดกันบ้างหรือเปล่าก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้คืออีเวนต์แรกที่มีการแจกฟรีในส่วนของไอเทม Change Deal หรือไอเทมของการเปิดแพ็คฟรี1ครั้งนะทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอีเวนต์แรกที่มีการแจกฟรีนะครับต่อมาเป็นในส่วนของอีเวนต์การแจกทองฟรีทุกคนก็คือ Challenge Event ของ Elite League คนหรือว่า Challenge Event ของ Premier League นะครับอันนี้ก็เป็นรูปภาพของ Manchester United ผมนำทัพโดยราฟาเอลวารานนะครับแอนโทนีคนแล้วก็อารอนวันบิสซาก้านะครับอันนี้ก็มีการแจกฟรี 50 ทองหรือว่า 50 eFootball Coin ทุกคนสำหรับ Challenge Event ของ Premier League นะครับ และต่อมาเป็นแคมเปญใหม่ครับทุกคนแคมเปญของ April Campaign Underway นะครับก็แจกฟรีทั้งหมดก็ 180,000 GP แล้วก็มีการแจกฟรีเพิ่มเติมก็คือ 50 ทองหรือว่า 50 eFootball Coin เลยด้วยกันนะครับสำหรับแคมเปญใหม่ล่าสุดนะทุกคน และนอกเหนือจากนี้นะครับเผื่อใครที่ยังไม่รู้ทุกคนมันจะมีแคมเปญใหม่หรือว่ามีอีเวนต์ใหม่ซ่อนอยู่นะทุกคนก็คือให้ทำการกดมาที่ปุ่มนี้เลยครับผมเป็นปุ่มของ Authentic นะทุกคน หรือว่า Authentic Team Match นะครับผมก็กดเข้ามาเลยนะครับ เมื่อกดเข้ามาก็จะเจอหน้าตามาประมาณนี้วันให้ทำการกดไปที่อันแรกที่เขียนว่า Event นะคนหรือว่าเป็นรูปภาพของ Bayern Munich นะครับ ก็ทำการกดเข้ามาเลยคนก็จะเจอกับหน้าตาประมาณนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่ถูกเพิ่มเข้ามาเมื่อวานนะผมเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในส่วนของอีเวนต์รวมกับอันอื่นทุกคนมันแยกมาในส่วนของ อีเวนต์ของ Authentic Match นะทุกคน เป็น Challenge Event ของ European Club Championship นะครับ ก็มีการแจกฟรีเพิ่มเติมอีก 50 ทองหรือว่า 50 eFootball Coin เลยด้วยกันนะทุกคนก็ เป็นรูปภาพของ Bayern Munich นะครับนำทัพโดยชูโปโมเตงครับทุกคนแซกกานาบี้แล้วก็มัตไทเดลิกนะครับ ก็สำหรับอีเวนต์นี้นะทุกคนเป็นการใช้ทีมของ full team ที่ตัวเกมมีให้อยู่แล้วทุกคนก็มี หลายสโมสรเลยด้วยกันนะครับ เป็นสโมสรที่เข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือว่า UCL นะทุกคน ประมาณนี้นะครับก็มี แมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกคนหงแดงลิเวอร์พูลท็อตแนมฮอสเปอร์เชลซีอะไรประมาณนี้ครับมีคลับบรูซปารีสแซงต์แชร์แมงครับทุกคน บาเยิร์นมิวนิกอะไรประมาณนี้ด้วยครับก็เป็น full team ที่ตัวเกมเตรียมให้อยู่แล้วนี่นะครับก็เราสามารถเข้าไปเช็คได้นะครับว่าเราจะพอใจกับทีมนี้หรือเปล่าทุกคนก็ถ้าเราพอใจทำการกดยืนยันไปได้เลย แต่ว่าถ้ายังไม่พอใจนะครับก็สามารถย้อนกลับมาเลือกทีมอื่นได้นะทุกคนประมาณนี้นะครับสำหรับ full team ที่ตัวเกมมีการจัดเตรียมไว้ให้สำหรับ full team ของแต่ละสโมสรนะทุกคน ก็เป็นการเล่นกับคนทุกคนหรือว่าเล่นกับ user นะครับก็คือถ้าเราเลือก full team ไหน full team หนึ่งนะครับผมก็ไปทำการ กดค้นหากดแข่งกับคนอื่นๆ ที่เลือกทีมอื่นๆนะทุกคนก็ไปทำการแข่งขันกันมีทั้งหมด3 challenge เลยกันนะผมก็เดี๋ยวทำการเลือกนักเตะก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ขอเลือกเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกคนนี่เลยนะครับแล้วก็กด enter หรือว่ากดยืนยันไปเลยนะครับ ก็มีมาทั้งหมด3 challenge ด้วยกันนะทุกคนมาดูในส่วนของรายละเอียดของรางวัลกันบ้างนะครับ ก็สำหรับ challenge แรกทุกคนยิงให้ได้ 1 ประตูนะครับ challenge ที่ 2 ก็คือเก็บให้ได้ 3 แต้มนะครับแล้วก็ challenge ที่ 3 ก็เก็บให้ได้ 5 แต้มด้วยกันเองนะครับ และในส่วนของรายละเอียดของรางวัลก็คือ challenge แรกนะครับรับไป 10,000 GP คนเลยก็ challenge ที่2นะครับรับเพิ่มอีก 30,000 GP นะครับปิดท้ายด้วย challenge ที่ 3 รับไปทั้งหมด 50 ทองหรือว่า 50 eFootball Coin นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับแคมเปญที่เข้ามาใหม่นะทุกคนก็ไล่เรียงให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับว่าทั้งหมดที่มีการแจกฟรี 200 ทองมีอะไรกันบ้างทุกคนก็เริ่มที่ login bonus นะครับมีการแจกฟรี 50 ทองหรือว่า 50 eFootball Coin ทุกคนต่อมาเป็นในส่วนของแคมเปญใหม่นะทุกคนแจกฟรีเพิ่มเติมอีก 50 ทองหรือว่า 50 eFootball Coin เช่นกันนะครับรวมทั้งสิ้นคือตอนนี้มีอยู่แล้ว 100 ทองด้วยกันนะทุกคน ต่อมาเป็นในส่วนของอีเวนต์นะครับสำหรับ challenge event ของพรีเมียร์ลีกก็แจกฟรี 50 ทองคนรวมทั้งสิ้นคือ 150 ทองเลยใช่ไหมครับแล้วก็อีเวนต์ล่าสุดก็คืออีเวนต์ที่เพิ่งได้เรียงไปเมื่อกี้อีก 50 ทองนะคนรวมทั้งสิ้นคือ มีการแจกฟรีทั้งหมด 200 ทองเลยด้วยกันนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้คนก็ใครว่างๆอย่าลืมไปเคลียร์อีเวนต์กันด้วยกันเพื่อรับทองฟรีแล้วก็รับของรางวัลอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ หากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า 30%เลยนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
It forward.